สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานของ Arramboy Channel นะครับวันนี้ก็จะพาท่านทุกท่านมาพบกับการปั้นช้าง ถวายพระเจ้าตากสินมหาราช ที่จังหวัดตากนะครับ ก็มาพบกับ ทีมงานพระธรรมพระสร้าง ที่นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่หมู่ สี่นะครับหรือผู้ใหญ่สี่หมู่ของเราคือผู้ใหญ่วินะครับเอานะครับ
สี่หมู สี่แต่หมูครับ
วันนี้รู้สึกว่า ผลงานที่กำลังสร้างอยู่ก็กำลังแต่งเติมกายวิภาคของช้าง ซึ่งตามคชลักษณ์ของหลวงพ่อหานนะครับ ก็ถือว่า เป็นที่ยอมรับ ของบรรดากลุ่มศิลปินงานสร้าง ของจังหวัดสุรินทร์ โดยโดยรอบๆเลยนะครับกายวิภาคชิ้นงานช้าง ของทีมงาน พระสร้างพระธรรม
ตา ปูนมาปูน ยังเหลวอยู่บ่
ครับวันนี้ก็พบกับหลวงพี่ พระพุทธพระธรรมพระสร้างนะฮะ
เจริญพรโยม
ครับ ก็เป็น แกนนำในการสร้างครั้งนี้นะครับ หลวงพี่พุทธนะฮะ พร้อมกับพี่ผู้ใหญ่ สี่หมู่ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตาครับตาเมียนะฮะ เป็นมือหนึ่งของเราก็ว่าได้นะครับด้านผสมปูน อีกท่านหนึ่งนะครับหลวงพี่ ที่ให้กำลังใจ กับการสร้างโดยดีตลอดมาถ้าขาดคนท่านนี้ก็ถือว่างานไม่สำเร็จนะครับหลวงพี่อุทา ครับวันนี้ปิดปากมาด้วยครับเพราะช่วงนี้ก็วิกฤตก็คงจะรู้กันดีว่า ร้ายแรง
ไปไปไปจุดเสี่ยงมา
อันตรายนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับ แฟนของ Arramboy ที่ให้การติดตามชมผลงานของ Arramboy Channel ของเราด้วยดีตลอดมา ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ติดตามทุกครั้ง Arramboy ของเราก็จะพยายามที่จะหาผลงาน มาลงให้ ได้รับชม
ให้แฟนคลับได้รับชม
ให้แฟนคลับ
ให้แฟนคลับได้รับชมแบบ มีไร้สาระหรือ
มีสาระนะครับ
สาระหรือว่าไร้สาระบ้าง
เป็น
มันก็
เพราะพื้นที่หากินมันอยู่แค่บริเวณวัด
อ่า
อาจจะเป็น คลิปที่ไม่หวือหวาเหมือนที่อื่นนะครับแต่เรา พยายามจะเน้นคุณภาพของความเป็นจริง นะ เนื่องจากอารามบอยนั้นส่วนมากจะเน้นเรื่องการสร้าง
เป็น
สร้าง ปัจจัยหลักของเราคือสร้างเพื่อพระพุทธศาสนาโดยตรง อาจจะไม่ ถูกใจ ผู้ชมหลายๆท่านก็ขอ ขอโทษณไว้ที่นี่ด้วยนะครับ บางที่อาจ <laughs> ยังไงดีนะ ยังไงดีล่ะ คิดเอาก็แล้วกันนะครับว่าถ้าหากพุทธศาสนาเราไม่มีพระสงฆ์นักพัฒนาเหล่านี้ก็คงจะ ไม่มีพุทธศาสนาในวันข้างหน้านะครับนี่ถือว่า ก็พูดถึงขั้นว่านิหมายนิมิตหมายอันดีเลยนะครับที่มีมีนักพระนักพัฒนาอย่างหลวงพ่อหาร และหลวงพี่หลายๆท่าน ได้จนจรรโลงคุณงามความดี เพื่อพุทธศาสนาเอาไว้สืบทอดให้คนชนรุ่นหลังได้รู้ว่านี่คือพุทธศาสนา ก็ไม่อยากจะพูดพูดถึงเรื่องพุทธมากนะครับพูดไปแล้วเขาจะหนีนะครับก็จะปิดช่อง <laughs> เดี๋ยวก็จะจะหนีช่องของเรา
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาจะหนีช่องของเรานะ
จะหนีเขาช่องของเราครับเดี๋ยวว่าเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วขอขอบิณฑบาตอีกแล้วขอร่วมสร้างอีกแล้วครับแต่เราก็
ต่ออยู่ไป
ไม่ถึงกับขั้นขอร่วมสร้างนะครับแต่ขอให้ทุกท่านเข้ามาชม ใน ในช่องของเราเยอะๆนะครับ นะดูหน้าตาทุกท่านนะครับ
เป็น เป็นกำลังใจให้กับช่องอารามบอยชาแนล
ครับ พบกับ
เพื่อ
หลวงพี่เนนของเรานะครับ
<laughs>
เอาเอานะ <laughs> หน้าตาท่านก็คงจะน่ารักนะครับ
ประมาณนี้
ประมาณคืบหนึ่งนะฮะดูนี่ครับ
อ๋อนี่ครับผู้ใหญ่สี่หมู่ของเราก็กำลังละเลง ชิ้นงานกันอยู่นะครับขอบคุณครับ
เขาอยู่ตรงไหน